แล้วปกติตอนนี้ปวดเวลาทำอะไรบ้าง เดินวิ่ง หรือ
ไม่มีวิ่งอะ
ไม่วิ่งแล้วนะ เดินนี่เจ็บไหมเดิน
ก็ เจ็บ จะจะขึ้นบันไดเนี่ย
ยังขึ้นยังต้องขึ้นลงบันไดอยู่บ้านเจ็บไหม
เจ็บมาจากตรง
เจ็บถึงนี่เลยเหรอ กดตรงเนี้ยนะอ่าโอเคบวมๆอย่างนี้นานแล้วเนาะ
ใช่
นานแล้วโอเคอะปกติถ้าเป็นข้อปกติผิวกระดูกมันก็จะต้องเรียบต่อกันมาจนถึงข้อเข่าเนาะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันมีแยกชั้นขึ้นไปแปลว่ามันมีกระดูกที่มันโค้งอย่างเงี้ย ก็คือมีกระดูกงอกขึ้นมา คืออันเนี้ยเป็นข้อเข่าเสื่อมแหละเนาะแล้วก็ค่อนข้างเยอะ นี่สูงมาเป็นเซนได้เลยต้องมีช่องว่างระหว่างข้อเข่านิดนึง อันนี้เบียดกันเป๊ะเลยเนาะแปลว่าข้อเข่าของคุณลุงนี่ก็คือชิดกันแหละเนาะผิดรูป อันนี้คือกระดูกที่มันงอกๆออกมาอย่างนี้เนาะอืมคือเกิดจากความเสื่อมของเราก็จะเป็นการรักษาด้วยการฉีดยา เพื่อที่คนไข้ไม่ต้องไปกินยาเยอะอ่ะก็จะคุมอาการปวดเนาะเป็นเกล็ดเลือดสเต็มเซลล์แล้วก็มีน้ำข้อเข่าเทียมหรือพวก เอช เอ เนาะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ